สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งวิธีการใส่ลอบครับ นี่ครับ ใส่น้ำของน้ำไหลครับ น้ำก็เริ่มสิไหลแฮงแล้วครับ นี่ครับ ต้องเพียดแบบนี้ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ เบิ่งหลังแรกครับ ผมเบิ่งครับ นี่ครับ มีฮอดปลาดุกครับ เขากะปู ปลากระแยงครับ นะครับ ผมยามมาให้เบิ่งครับ นี่ครับ เฮ็ดเพียดแบบนี้ครับ ใส่ไว้หลายหลังครับ นี่ก็เป็นไฮ่นาครับ เขาก็กำลังสิได้เกี่ยวครับ น้ำท่วมก่อนครับ ฝนตกแฮงครับ ความหวังชาวนาครับ ท่วมไปหมดแล้วครับ เป็นไฮ่นาหมดเลยครับ นี่แหละครับ เขาบ่ได้เกี่ยวก็หาปลากินครับ